สวัสดีทุกคนอันนี้ต่อจะคลิปที่แล้วเนาะก็คือแจ้งเนาะล้งคืนข่าวด่าของฮับก็คือแบบแจ้งแจ้งเนาะอันนี้ก็คือพากันหนังเจ้าเนาะเมื่อคืนนี่กระเบิดเบียร์ไล่เติมเนาะตื่นมากกับบริตื่นนะแบบวันบริโนนเลยเนาะแล้วเขาก็มาตลาดมาซื้อเครื่องไปต้มข้าเปียกเนาะมันนีก็ซีต่อเลยเนาะยิงเงาเขาก็มาตลาดมาซื้อข้าเปียกมาซื้อของอยู่ของกินมาเห็ดกินต่อเนาะอันนี้ก็คือตลาดครัวไฮไลท์เนาะ มากับเอือยสองคนมาซื้ออันกินกับเอือยสองคนเนาะแล้วก็กบกระโดดเนาะมาผอกบกกระโดดเนาะกบแมคานีเนาะอันนี้เขากลับมาหาซื้อพักซื้อหยาบบึงแม่พี่น้องพักงามงามพักบ้านเฮาเนาะช่วงน,นี้กะอากาศยางหนาวเนาะคนปลูกพักไล่พักราคาบาแพงช่วงนี้นะพี่น้องอันนี้เขากลัมาห er ั่นข้าเปียกเนาะหั่นซื้อเส้นข้าเปียกเฮามีเผ่นคเครเ่องไล่ยอยู่ตลาดนี้กะมีทุก ยางเนาะปลาทูอยังก็มีหลังจากเขาซื้อเส้นเขาเปียกแล้วก็มาต้มเขาเปียกอยู่เฮือนเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือน้ำซุปของเราเน,นาะน้ำซุปแต่มอขืนนี่แหละทุกคนต้มกินแล้วกินอีกเนาะอันนี้ก็คือเครื่องที่เขาซื้อมาเนาะมีทงโกขเขาเปียกคันโนต้มขขาเปียกต่อจากคลิปฮะอันนี้น้ำซุปเรากำลังเดือดเนาะ อันนี้ก็คือวงของเฮาเองเนาะลุงมาพากันกินข้าวจียามเศาร์เนาะอันนี้ก็คือไอโก้ของเฮาเนาะซื้อน้ำกอนะ้อนเนาะโซความรอไปหนึ่งกุบอันนี้เฮาก็คือน่งกินขนมจีเนาะน่งกินขนมจีวา่าซ่านข้าวจีใส่นมเนาะตอนเสาอันนี้ก็คือกำลังลวกเส้นข้าวเปียกเนาะต้มข้าวเปียกทุกคน สาวทหารคนสวยของเราก็คือมาต้มข้าวเปียกกินเนาะยามเ้าๆเพื่อไปการเนานะนอันนี้ก็คือกำลังพากันนั่งกินข้าวเปียกเนาะทุกคนนั่งกินข้าวเปียกยามเนะ้าๆเนาะคุยกับปิแซ่บๆเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ของสะพุดเองเนะาะสะพุดก็เห็ดกินคือกัน ใน,นก๊อกเพชรเนาที่เ o าสิก k นกับ

นะไอ้เนี่ยเสื้อตัวนี้ของน้องก็ได้นะครับ i <laughs> do